ในกรณีที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง คดีที่นายบอส วรยุทธอยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดังนั้น เมาแล้วขับไปชนตำรวจที่ยืนปฏิบัติหน้าที่จนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนนำไปสู่การเพิกถอนหมายจับนะคะ ล่าสุดนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้ ติดตามจากทีมข่าวของเราคุณเจี๊ยบพรทิพย์นะคะ สรุปประเด็นมาให้จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติปทุมวันกรุงเทพค่ะ คุณเจี๊ยบคะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้ประกาศทั้งสามท่านนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงมีการเห็นพ้องกับคำสั่งของอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องนายบอสนะคะซึ่งก็มีการชี้แจงเหตุผลที่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะว่าในเรื่องของรายละเอียดของคดีเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีคำสั่งฟ้องโดยระบุเพียงสั้นๆว่าไม่อาจก้าวล่วงในสำนวนคดีที่มีการดำเนินการไปแล้วค่ะลองไปฟังเสียงการแถลงข่าวล่าสุดนะคะจากทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
นะครับในเรื่องของคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องมาประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนายนแล้วก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนมาตามตามปกติครับในเรื่องของการถอนหมายก็ดีในเรื่องของการประสานงานไปยังองค์การตำรวจสากลนะครับ ผมอย่างนี้นะครับในเรื่องเหตุผลคงคงไม่สามารถไปก้าวล่วงได้เรื่องกับเป็นการพิจารณาแต่นำเรียนว่าในเรื่องของการจะมีความเห็นแย้งหรือไม่แย้งนะครับมันไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียวนะฮะถ้าท่านไปดูมันเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามปกตินะครับในหลายคดีทางตำรวจก็มีความเห็นแย้งไปนะครับในหลายคดีก็มีความเห็นไม่แย้งก็คือยืนตามพนักงานอัยการไปนะครับก็คงจะเป็นการพิจารณาตามพยานหลักฐานพูดด้วยความเป็นกลางว่าในการพิจารณาคดีนะครับมันมีขั้นมีตอนอยู่ การแย้งหรือไม่แย้งนะครับดูที่พยานหลักฐานไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูแล้วว่าท่านท่านควรจะถามต่อแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับมีการถูกดำเนินคดีทางวินัยนะฮะในบางส่วนดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
จากที่ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแถลงข่าวไปก็ชัดเจนนะคะว่าอาจจะยังไม่มีการชี้แจงรายละเอียดว่าเพราะเหตุใดถึงไม่มีคำสั่งแย้งไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดโดยขั้นตอนหลังจากนี้นะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานไปยังสำนักงานไปยังตำรวจในพื้นที่ทำการถอนหมายจับซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการและมีการประสานงานไปยังตำรวจสากลนะคะเพื่อที่จะมีการถอนรายละเอียดออกมานั่นเองค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะถ้าหากมีการถอนหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายว่านายบอสสามารถที่จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้แต่ท้ายสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นค่อนข้างที่จะดำเนินการไปเต็มไปเป็นตามมาตรฐานไม่สามารถที่จะเดินหน้าตามตามกระแสสังคมทางโซเชียลมีเดียได้นะคะซึ่งก็บอกว่าตำรวจเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศการแถลงข่าวชี้แจงเหตุผลทั้งหมดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบพรทิพย์นะคะ และขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี ด้วย คุณผู้ชมโดยสรุปการแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้คำถามหนึ่งที่ตีกลับไปทางตำรวจก็คือว่าทำไมจึงไม่เห็นแย้งคำสั่งของอัยการที่ไม่สั่งฟ้องข้อหาเดียวที่ยังมีอายุความเหลืออยู่ คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตำรวจไม่ได้ตอบออกมาชัดเจนเลยค่ะ พูดแค่ว่าไม่อาจก้าวล่วงในสำนวนคดีที่พิจารณาไปแล้ว แต่ว่าโดยหลักการของตำรวจแล้วเนี่ยปกติแล้วถ้าจะไม่เห็นแย้งกับคำสั่งของอัยการนั่นก็อยู่ที่พยานหลักฐานค่ะ
ครับเดี๋ยวรอทางฝั่งอัยการชี้แจงโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าทำไมต้นเรื่องก็คืออัยการตัดสินใจไม่เดินหน้าต่อในคดีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ